อนหลับฉันก็เลยจบ Live แบบเร่งรี จากนั้นคุณปู่ก็ตื่นขึ้นมา ฉันหัวเราะและบอกปู่ว่าในขณะที่ฉันกำลังแสดงสด เขากรนทั้งที่หลับและตด
I'm okay.
จากนั้นเขาก็ทำหน้าขอโทษและพยายามกอดฉันอีกครั้ง แต่เมื่อเขาพยายามจะจูบฉันฉันก็ผลักเขาออกไป และบอกเขาตรงๆว่าฉันเกลียดการสกินชิปจริง และยูอิมกับฉันบอกว่ามันอึดอัดมากที่ปู่ของฉันมานอนในหอพักของเรา ฉันบอกว่าเราต้องการเวลาพักผ่อนเหมือนกัน แต่เราจะพักผ่อนไม่ได้ ถ้าปู่นอนข้างนอก แล้วคุณปู่ก็โกรธและบอกว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ฉันก็ถามว่าเขาหมายถึงอะไร เขาแค่บอกว่ามันจบลงแล้วให้เราทำสิ่งที่เราต้องการเขาเปิดประตูแล้วออกไปฉันก็เลยถามว่าเขาโกรธหรือเปล่า แต่เขาก็จากไปโดยไม่ตอบ และเขาส่งข้อความมาว่าเขาจะยกเลิกทุกอย่างแล้ว จัดการให้เสร็จ หาคนในไทยมาช่วยพวกคุณฉันส่งข้อความไปว่าขอให้โชค เราตัดสินใจครั้งสำคัญมาก แต่เมื่อฉันเห็นเขาพูดจาด้วยอารมณ์และเมา ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถทำธุรกิจกับคนแบบนั้นได้ ฉันจึงขอให้เขาคืนเงินมัดจำของฉัน และฉันต้องยกเลิกแผนการเดินทางทั้งหมด และเดินทางกลับเกาหลีก่อนเวลาโดยไม่ได้รับเงินคืนสำหรับค่าเที่ยวบิน ฉันคิดว่าเขาไม่รับผิดชอบดังนั้น ที่ประตูหอพักของฉัน จนกระทั่งฉันออกมาและบอกว่าฉันได้พูดถึงมันแล้ว เขาเสียใจมากและถามว่าทำไมเขาถึงพูดเรื่องนี้แปลกๆในเมื่อเขาให้สกินชิปฉัน เพราะฉันเป็นเหมือนลูกสาวของเขา เขาบอกกับสื่อทั้งหมดว่าเขาเป็นคนไม่ดอ ฉันใช้แรงห้ามไม่ให้พวกเขาเปิดประตูที่พักของเราอย่างต่อเนื่อง และบังคับให้เข้ามา ฉันตกใจมาก เราตัดสินใจครั้งใหญ่มาภูเก็ต โดยบอกเขาให้ยอมเยอะและไว้ใจปู่ของเราเท่านั้น แต่ถ้าเขาจะไปนอนกับเรา เพราะเขาเป็นห่วงเราตั้งแต่แรกเขาน่าจะบอกเราให้เอา ที่พักที่ใหญ่กว่า นั่นคือทั้งหมดที่และถึงแม้ฉันจะอึดอัดที่จะสัมผัสตัวเองต่อไป แต่ฉันก็ทนได้ เพราะฉันคิดว่าคุณปู่เป็นคนเหมือนพ่อของชา และฉันเพิ่งรู้ว่ามันไม่จริง แต่จู่ๆจูเนียร์ก็บอกฉันว่าฉันไม่อยากทำงานที่บริษัทแล้ว เลยต้องหาทางหาเงินแบบอื่น ฉันไม่เคยบอกว่าฉันจะลาออกจากงาน ตอนนั้นฉันเครียดมากกับจูเนียร์ แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะลาออกจากบริษัท และจูเนียร์ก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่อยากคุยกับชา ปู่ของฉันแตกต่างไปจากเดิมมากในเดือนสิงหาคม ตอนนั้นเขารักฉันมากเหมือนลูกสาวของเขา และระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับวิธีที่เขาปฏิบัติต่อฉัน แต่เมื่อวานเขาเอาไวน์มาให้ฉันทั้งๆที่เขารู้ว่าฉันดื่มไม่ได้ ปู่ของฉันพูดเสมอว่าเขาจะเป็นเงาของฉัน เขาบอกว่าเขาเฝ้าดูฉันมานานแล้ว และฉันก็เป็นนักธุรกิจที่ใหญ่กว่าที่ฉันคิด เมื่อวานปู่เสียน้ำตาบอกว่าดีใจมากที่ได้มาเมืองไทย ฉันยังคิดว่าปู่ของฉันเป็นพ่อของฉันดังนั้น ฉันจึงเรียกเขาว่าพ่อ แต่ถ้าคุณมีน้ำใจต่อยิมและฉันมากกว่านี้อีกหน่อยสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้น แม้ว่าอันสุดท้ายจะยุ่งมาก แต่ฉันก็ยังศรัทธาในตัวปู่ของฉันมาก ตอนนี้ฉันไม่สามารถเชื่อใจใครได้
Hmm.
ฉันตัดสินใจไปพบกับจูเนียร์ที่กรุงเทพ ถ้าทำได้ฉันอยากจะมอบของขวัญให้กับครอบครัวปลาปักกระเป้าของฉัน เงินไม่สำคัญอย่างน้อย ฉันก็เชื่อว่าปู่สิงโตไม่ใช่คนที่จะทำร้ายฉัน
หิวหิวมากๆ 그래, 라면 먹자. 라멘 ไทยมาม่าไทยมาม่าจะกินไทยมาม่าปวดหัวปวดหัว 간지러. 어.
ในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นทุกพอนอฉันจะมาทีหลังในตอนเย็นพวกเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังงม
สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอได้ดูแลหัวเธอหมดใจอยากบอกเธอสักหน่อยได้ดูแลเธอได้เธอเธอหมดใจ
이거 원래 국물, 없- 국물 없는 라면이야? 아니지.
국물이 있긴 한데
조그만한 거지, 저번처럼.
어 엄청 짜.
그리고 계란 넣고.
ขอบคุณค่ะทุกคน I'm okay ปูปูชิกิชิกิปูปูสี่สิบเอ็ดเลเวลเออขอบคุณค่ะ เสีย เป็ด เป็ด เป็ดพัน
แปดพัน ดอลลาร์ สำหรับฉันมันก็แค่กระดาษ คุณไม่สามารถชนะใจผู้คนด้วยสิ่งนั้นได้ สิ่งนั้นได้